ทุกๆคนนะคะถูกเชิญมาที่บ้านของ Maisy เพื่อที่จะมา งานวันคริสต์มาสค่ะ Flip Flap
Pinkplayroom กลับมาแล้วค่ะ วันนี้ขอเสนอหนังสือเล่มนี้เลย Maisy's Christmas Eve เมื่อถึงวันคริสต์มาสอีฟนะคะ Maisy ชวนเพื่อนๆมาเที่ยวที่บ้านค่ะ แต่ว่ามีเพื่อนอยู่คนนึงนะคะ คือเจ้าช้าง eddie มันเกิดติดอยู่ในหิมะ เราไปดูกันนะคะว่า Maisy จะรู้หรือเปล่าว่า eddie มาไม่ได้ด้วยอะไร แล้วจะไปช่วยเพื่อนอย่างไรค่ะ
ฝากกด like กด share กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ เรามาดูข้างในกันเลย Snow fell on Christmas Eve วันนี้เป็นวัน Christmas Eve ค่ะ คือวันก่อนวันคริสต์มาส1วัน และหิมะก็เริ่มตก หิมะตกมาที่บ้านของ Maisy ค่ะ หิมะตกที่บ้านของชาลี
หิมะตกที่บ้านของเคเรลส์ค่ะ
หิมะตกมาที่บ้านของทันทูล่า หิมะตกมาโดน eddie ค่ะ ซึ่งตัวช้างตัวนี้นะคะกำลังจะเดินทางไปบ้านของ Maisy ทุกๆคนนะคะถูกเชิญมาที่บ้านของ Maisy เพื่อที่จะมา งานวันคริสต์มาสค่ะ Flip Flap
เรลส์
ใส่รองเท้าลุยหิมะมา แล้วเขาก็เดินได้ช้าค่ะ ชูชาลีกับชันทูล่านะคะ มาด้วย sled ค่ะ หรือเลื่อนลากนะคะ ไปอย่างรวดเร็วเลย พลอปพลอป eddie นะคะ เดินมาแล้วก็ติดอยู่ที่หิมะค่ะ และที่บ้านของ Maisy นะคะ หิมะก็เริ่มตกจนหนาแล้วก็ตกลงมาอย่างเร็วเลยค่ะ มันหนาวเย็นมาก เพื่อนๆทุกคนนะคะ ก็รีบเข้าไปในบ้านค่ะ ทุกๆคนนะคะก็พร้อมแล้วสำหรับวันคริสต์มาสแต่ว่า eddie อยู่ไหน พวกเขานะคะ ก็ทำขนมกัน ห่อของขวัญ ทำโซ่จากกระดาษแล้ว eddie อยู่ไหนนะคะ และทุกคนนะคะก็มาช่วยกันตกแต่งต้นคริสต์มาส แล้ว eddie อยู่ไหนล่ะ พวกเขาจะออกไปตามหา eddie ค่ะ พวกเขาเจอเพิงนะคะที่เต็มไปด้วยหิมะ พวกเขาเจอพุ่มไม้ที่เต็มไปด้วยหิมะ พวกเขาก็เจอหิมะที่ปกคลุมไปด้วยหิมะนะคะ และในที่สุดก็มาเจอ eddie ค่ะชัยโย eddie ผู้น่าสงสารนะคะ ติดอยู่ในหิมะค่ะ 1 2 3 ทั้งดึงทั้งลากกันเลยนะคะ แต่ eddie ก็ยังติดอยู่ สุดท้ายแล้วค่ะ Maisy ก็เลยมีไอเดียนะคะ เขากลับบ้านไปเอารถแทรกเตอร์มา 1 2 3 พลอบ ในที่สุด eddie ก็เป็นอิสระแล้วค่ะ และในตอนเย็นนะคะ ทุกๆคนก็มาเฉลิมฉลองที่ต้นคริสต์มาส เพื่อนทั้ง 5 คนนะคะ ก็ร้องเพลง Christmas Carol Together ค่ะ Christmas Carol ก็แปลว่าเพลงคริสต์มาสนั่นเองค่ะ Eddie sang the loudest of all. Eddie ร้องดังที่สุดเลยล่ะค่ะ ท้ายเล่มนะคะก็จะมี QR code พอเราสแกนลงไปนะคะ เราสามารถที่จะให้ อ่านนะคะคำที่อยู่ในเล่มนี้ได้ทั้งหมดเลยค่ะ เดี๋ยวเรามาฟังด้วยกันนะคะ
Maisy's Christmas Eve by Lucy Cousins. Snow fell on Christmas Eve. Snow fell on Maisy's house. Snow fell on Charlie's house. Snow fell on Kirill's house. Snow fell on Tallulah's house. Snow fell on Eddie. He was on his way to see Maisy.
ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจและไม่พลาดคลิปดีๆในตอนหน้า วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ